สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anything I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นโปเกมอนที่ผมมีนะครับ แล้วก็ตัวละครบางตัวผมก็ไม่ทราบชื่อนะครับ รู้จักอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือปิกาจูนะครับ ตัวแรกเราก็ไม่ทราบชื่อนะครับ มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนี้มันน่าจะเป็นไดโนเสาร์ครับผม นี่น่าจะเป็นโมเดลนะครับ ลูกเล่นไม่น่ามีนะครับ หางหมุนได้นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นงานแมคโดนัลล์นะครับ งานแมคโดนัลล์ผลิตเมื่อปี 2018 นะครับอ๋อมันกดด้านหลังครับ มีลูกเล่นอยู่นะครับ ผมนึกว่าไม่มีนะครับ กดด้านหลังแล้วปากมันนี่ครับ มันงับนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 20 บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไก่นะครับท่านผู้ชม น่าจะไก่นะครับ ไม่ใช่เป็ดนะครับ นี่ก็เป็นงานแมคโดนัลล์เหมือนกันนะครับ ผลิตเมื่อปี 2013 นะครับ ต้องไม่โฟกัสเลยนะครับตัวนี้ ลูกเล่นมันน่าจะอยู่ที่ขานะครับ ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ หรือว่ามันแค่เขย่าแบบนี้นะครับ นะครับ ให้หุ่นมันเขย่านะครับ ตัวนี้ก็ได้มาในราคา 20 บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มันมีลานนะครับ มีลูกเล่น มันมีลานแต่ว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่ก็งานแมคโดนัลล์นะครับ ผลิตเมื่อปี 2011 นะครับท่านผู้ชม ก็เอามาวางโชว์เฉยๆนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 5 บาทนะครับท่านผู้ชม ซื้อตอนเขาโละนะครับ แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็นกวางนะครับท่านผู้ชม เป็นงานแมคโดนัลล์เหมือนกันนะครับ ลูกเล่นก็นี่ครับอยู่ที่หางครับ พอเราหมุนหางครับ หัวมันก็จะโยกนะครับ นี่ก็สภาพดีอยู่นะครับท่านผู้ชม จมูกก็มีรอยถลอกนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นงานแมคโดนัลล์นะครับ ผลิตเมื่อปี 2018 ครับ ตัวนี้ยังเป็นก็ยังไม่เก่ามากนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาในราคา 20 บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกข่างนะครับท่านผู้ชม ของมันไม่ครบนะครับ ไม่รู้ว่าจะชูดยังไงครับ ดึงยังไงให้เป็นลูกข่าง นี่ก็เป็นงานแมคโดนัลล์นะครับ ก็ไม่โฟกัสเลยนะครับผม ผลิตเมื่อปี 2004 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเก่าแล้วนะครับ วันนี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์นะครับผม นี่ก็ได้มาในราคา10 บาทนะครับ ก็หมุนแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็หมุนไม่ค่อยอยู่นะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ นี่ก็คือตัวที่ผมรู้จักนะครับ ก็คือปิกาจูนะครับ น่าจะเป็นตัวหลักๆของเรื่องนะครับ ถ้าเคยดูผ่านๆนะครับ อันนี้มันเป็นเรือนะครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนอันนี้มันยังดีนะครับ เวลาเอาไปลอยน้ำมันจะมีไฟตรงนี้ครับ ไฟมันก็จะติดนะครับ ไฟจะติดตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็น่าจะถ่านหมดนะครับ น็อตมันเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ผมไม่มีไขควงสามเหลี่ยมนะครับ นี่งานแมคโดนัลล์ผลิตปี 2011 นะครับ คงไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา 20 บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะครับ ตัวนี้มันมีลานนะครับ แต่ว่าลานมันหักนะครับ เอามายืนเฉยๆนะครับ น็อตก็มีสนิมนะครับ สภาพไม่สวยเท่าไหร่ครับตัวนี้ มันน่าจะเป็นแบบต่อยหรือเปล่าครับ ต่อยมวยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานแมคโดนัลล์นะครับ ผลิตเมื่อปี 2003 ครับ กล้องก็ไม่โฟกัสนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาในราคา 5 บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็ดนะครับ สีเหลืองสดใสนะครับท่านผู้ชม สภาพปานกลางนะครับ ตัวนี้มีลูกเล่นนะครับ ดูหางนะครับท่านผู้ชม กระดิกหางครับ กระดิกหางแล้วก็แขนมันจะขยับนะครับ อันนี้ก็เป็นงานแมคโดนัลล์เหมือนกันครับ ผลิตเมื่อปี 2018 นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาในราคา 20 บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปิกาจูนะครับ ตัวหลังๆก็จะเป็นปิกาจูหมดเลยนะครับ อันนี้ก็สภาพดีนะครับท่านผู้ชม แต่จมูกเหมือนมันมีถลอกนิดนึงนะครับ ก็อาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับ เพราะว่าซื้อมานานแล้วนะครับ เป็นมือสองทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นงานแมคโดนัลล์นะครับ ผลิตเมื่อปี 2018 นะครับ ลูกเล่นมันอยู่ตรงนี้ครับ เราดูปุ่มด้านหลังครับ พอเรากดก็นี้ครับ หูมันกระดิกนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 20 บาทนะครับ แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ผมขอรีวิว 2 ตัวเลยนะครับ ตัวแรกก็เป็นพัดลมนะครับ พัดลมกดมือนะครับ เรามาดูรอบๆกันก่อนนะครับ ตอนซื้อมานี่สภาพใหม่มากเลยนะครับ อย่างกับมือหนึ่งนะครับ พอใช้ไปก็เล่นไปก็ตามกาลเวลานะครับ นี่งานแมคโดนัลด์ผลิตปี 2020 นะครับ กล้องก็ไม่โฟกัสนะครับ โฟกัสมั่งไม่โฟกัสมั่งก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ครับ วิธีการกดก็กดตรงนี้ครับ ก็ให้ความเย็นได้ระดับหนึ่งนะครับ ตำหนิก็ที่ใบพัดนะครับ เนี่ย มันเหมือนมีรอยอะไรทับนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ขุดดินนะครับ สภาพใหม่มากนะครับ อันนี้ก็น่าจะขุดท่านี้ครับ ไม่มีดินให้ขุดนะครับ ก็ดูแค่นี้นะครับ อันนี้ นี่ก็เป็นงานแมคโดนัลด์ น่าจะเป็นงานปีเดียวกันนะครับ ผลิตปีเดียวกันนะครับ 2020 กับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาในราคา 30 บาทนะครับ แล้วก็ที่ขุดดินก็ได้มา 20 บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็นโมเดลนะครับ มันมีเสียงนะครับ แต่ว่าไม่ติดแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะทานหมดนะครับ ก็ดูเป็นโมเดลไปก่อนนะครับ แต่งานแมคโดนัลด์ถ้าตัวไหนไม่ติดผมไม่ซ่อมแล้วนะครับ ขี้เกียจแกะนะครับ นี่ผลิตเมื่อปี 2013 นะครับ เป็นงานแม็ก น่าจะทุกตัวเลยนะครับคลิปนี้ วันนี้ก็ได้มาในราคา 20 บาทนะครับ จำเสียงไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวของเล่นโปเกมอนที่ผมมีนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้รีวิวไปทั้งหมด 12 ตัวนะครับท่านผู้ชม ก็รู้จักแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือปิกาจูนะครับ เป็นงานแม็กทุกตัวเลยนะครับท่านผู้ชม งานแมคโดนัลด์นะครับ แล้วก็เป็นมือสองนะครับ ราคาก็มี 20-30 นะครับ ที่ได้มานะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ